ครับวันนี้สำหรับคนรักเวฟนะครับ ตัวนี้เขาเรียกหัวเถิกเวฟ ร้อยยี่สิบห้า เอส ตัวหัวเถิกนะครับ ตัวนี้สีรถยนต์ ทู เค ของแสงเดือนกบินบุรีนะครับ ตัวนี้สำหรับพลาสติกตัวนี้เป็นงาน เอ บี เอส บล็อกใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ประกอบสนิทเนียนกิ๊บเลยนะครับ ตัวนี้นี่ซูมเข้ามาหน้ากากหน้าเนี่ยนะครับนี่ ตัวนี้ดู ดูเส้นนี่ยังไม่ได้จับน็อตอะไรนะครับ ตัวนี้ เนี่ยถ้าตัวบล็อกใหม่จะสนิทแบบนี้เลยนะครับ แล้วประกบใส่กันนี่กดดังกึ๊บกึ๊บเลยนะนี่ เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้ประกบใส่น็อตนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้งานบล็อกใหม่หัวเถิกของเราเนี่ยความหนาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงของแท้เลย หนากว่าของแท้ด้วยวันนั้นมาทำรีวิวชั่งกิโลกันอยู่ เนี่ยสีตัวนี้เป็นสีบอลเงินนะครับบอลสี่หนึ่งหนึ่งตัวนี้ หัวเถิก แล้วเราติดสติกเกอร์เป็นลายเดิมลายตัวนี้ เดี๋ยวนี้กระแสชอบแต่งรถเดิมๆ ตัวนี้เราจะตัดชายใต้ถังบนล่างแบบนี้นะครับนี่ นี่ แล้วติดสติกเกอร์ยูบ็อกตัวนี้ ตัวนี้ใส่แล้วจะสวยจัดเลย ร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกนะครับ นี่ ตัวนี้พลาสติกบล็อกใหม่ครับของ เอ อาร์ เอ็ม นะครับ สีรถยนต์นี่เป็นสี ทู เค ของแสงเดือนเจริญยนต์นะครับ ตัวนี้ สีจะสวยเงาฉ่ำแบบนี้เลย นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เข้ามาดูสินค้าได้นะครับ แสงเดือนเจริญยนต์ตั้งอยู่หน้าเครือสหพัฒน์กบินบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ นี่เห็นไหม ตัวที่ไม่ตัดดำดำด้านก็มีนะครับ ตัวนี้ หรือจะตัดดำด้านก็มีแล้วแต่ลูกค้าชอบนี่ นี่ใส่กระโชก วาย เอส หล่อๆเลยตัวนี้ นี่ดำ นี่สวยสำหรับโช้ค วาย เอส เราก็จะมี ค่อนข้างจะครบนะครับ มีทั้งมีกระปุกแล้วก็ไม่มีกระปุกนะครับ สีจะสวยเงาฉ่ำแบบนี้เลย สนใจทักแชทข้อความสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ
อืม